สบายดีป้าลุง ตอนเช้าๆ ป้าลุงเอ้ย ก็บ่ถือว่าเช้าแล้วมื้อนี้ มื้อใดยายจะปั่นยาย มื้อใดปั่น
ไหวแล้ว
แล้วเหรอ
เออ แล้วเสร็จสับเบิด ข้อยก็ปั่นรอบเดียวแล้วบัด
พากันมาป้าลุงเอ้ย มื้อนี้สิพาพ่อน้องมอสไปเข้าในเมือง เลยมาแหน่แต่ โอ้ มันสุกบ่ได้ยาย ข้าวจันยาย มันพอเกี่ยวแล้วบ่
เออ เอาวันจันทร์ซะก่อนลูกเอ้ย
โอ้ ลงเลย
จันทร์
แล้ว วันจันทร์ยายว่า วันจันทร์มันสิเกี่ยว
เอาไปซอยร้านก่อน
สิไปซอยน้องเวิร์กบ่มื้อนี้
ซอยน้องเวิร์ก เพิ่น
เจ้าน้ำมันมันใช่ไหม
เพิ่นมาเก็บอาหาร
เออ ไอ้เข็มมาดินำบ่
แม่น
มามื้อเช้านี้
วาน
วานนี่ จะเผ็ดยังบัดนี้
ซุปหน่อไม้
ซุปหน่อไม้ ไก่ซุปหน่อไม้มาลงกัน ไปกินข้าวแล้วก็เข้าในเมืองเฮา
กินข้าวมา
กิน
สวัสดีป้าลุง มาเด้อป้าลุง กินข้าวเช้ากันเด้อ
มาเด้อป้าลุง ให้กินข้าวเช้ามื้อนี้ กินง่ายๆ
รอบหลายๆ เดือนได้นี่น้องมอสทักได้มาถ่าย
เออ ถ้าก็ได้มาถ่ายกินข้าว
รอบหลายๆ เดือนนะ โทรศัพท์น้องมอสก็มันเสียแล้ว เพิ่นก็ซื้อใหม่
ตายก็เลยบ่ได้ถ่ายลงเลย โทรศัพท์ตาย
ก็ซื้อโทรศัพท์ใหม่มา
ก็ซื้อก็น้องเยี่ยมซื้อให้
ให้น้องเยี่ยมซื้อให้ น้องเยี่ยมซื้อให้น้อง เลยบ่ได้เอารถขี่ รถบ่มีรถขี่
เป็นกล้องมันสิงามตัวเก่าอยู่บ่รู้เว้ย มันเป็นจั่งใด ตัวเก่ามันคือว่าแจ้ง ตัวนี้คือจะเป็นมืด
มาอยู่ก่อนมา
กินแล้ว
เข้ามาลูกหลานมา
ไปกินข้าวเข้าไป
มาเข้ามาลูก
แลก
เด้อป้าลุงเอ้ย กินข้าวแซ่บๆ ด้วยกันยามมื้อเช้า แซ่บน้อยไปแล้วลูก ไปแล้ว แซ่บน้อยไปแล้ว
แซ่บ
ปลากระป๋อง
สบายดีพี่น้อง
มาเด้อลุงเอ้ย
พากันถ่ายคลิปป้าลุงเลย
แม่น
ดี
มาก็ถ่ายสองคลิป ถ่ายแล้วก็ลบถิ่มซ้ำ บ่ได้ลง มันลงบ่ได้ มื้อมาแรกๆ ข้อยก็ลง ตอนนี้ก็มา 7 มื้อ 8 มื้อแล้วมาไทย
หมูของมันเริ่มกำลังสุกเนาะ
ไปสิเมื่อเอาสักก่อนเด้อ
ใหญ่เขาบ้าน
เออ เขาบ้าน
ใส่หัวคมหน่อยเลย
เออ เอาหัวคมหน่อยเหรอ หัวคมใหญ่นะ แต่บางครั้งมันสัตว์มาดู สองมื้อ
มันมาอยู่
สองคืนมื้อหนึ่ง เต็มคาบบาทนี่ซ้ำสิเยื่อง
ข้าว
ปลากระป๋อง
ให้ปวกก็ออกลุงเลย
ให้ปวกออกไว้
นี่ปวกกิ๊กแล้ว
มันกุ้นได้วันเนี่ย
เออจะพอเห็นมันลงอยู่ ว่ามันเอาเห็ดปวกตอนนั้นลงอยู่
เปิดอยู่กระเจ๊อยู่บ่เหรอยันปล่อยครับ
ข้าวเบิดเทิง
เออไปเติมยันพอแล้วแล้ว
อยากกินน้ำลง
เดี๋ยวมึงจะกินข้าวเนี่ย
ไป
กินข้าวแล้วจะกินกับยังอ่ะ
บ้านเฮาเนี่ย
เริ่มหนาวเลยเนี่ย โอ้ หนาวเป็นหนาวเลยเฮ้ย ใจก็จะขาด กินเบะกับกูหมูเบิดดูกัน
เมื่อว่าเออ
เมื่อ
อ้ายในจากน้องวัดมาอ้ายเพิ่นมาได้บ่ลงเลย
มาผมมา
ที่ว่ากัน อ้ายเพิ่นสิมาว่ะสิเขาเผาหมูแทนเพิ่น
อืม
บอกเขาได้ประมาณ อ้ายเพิ่นมาแบบ มาบ่เมื่ออ้ายมา
ผมว่าเขาเล่าซอยเพิ่นได้วันน่ะ บุยผู้เอาเขาว่าเล่าซอย ร้อยสอบ
ร้อยสอบ
พอโจมรถหนึ่ง
มันไม่มาวันเนี่ย
เมื่อวานน่ะ พยายามได้สิมา
มาเอาไปรับเพชรไว้เนาะ ก็โทรลิ้นมัน
อืมเฮ็ดแล้วบ่มีนะ เฮ็ดแล้วบ่มี
มีเหมือนกัน
ฮะ
ลิ้น
อืม
นี่ซับกัน
เราซื้อใหม่แล้วเนี่ย
โทรศัพท์นะ
อ่า
โอเคซื้อให้
เมื่อกี้นะ
อืม
แล้วเราตี เราตีเห็นไหมเด้
แป้งแล้ว
ฮะ
แป้งแล้ว
อืม อืม
เขาเข็มจะได้หรือบ่
อืมโอเคแล้วแล้ว ค่ายได้13,000
ขายเขาน่ะ
อืม13,500
อืม
อ๋อคือกินปลากระป๋อง
กิน กินข้าวแบบแซ่บเลย
คือกินแล้วพอกินเขาแซ่
แต่ว่าอยู่ให้เดี๋ยวลงเลย ข้าวเขา กินไงกว่านี้พี่ นี่คนเบิร์ดได้กินข้าวเดียวเนี่ย
แม่นเลย
เบิร์ด
อืม
จงมาป้าเราอ่ะ
กินสองคน
กินสองคน
เบิดเลย
เป็นแล้วพี่แล้วขอกินน้ำ
อืม
กินกับหมาสองคน
ยากเวีย
แล้วขอกินเขา
ขายบัญชี
จริงว่าสองคนเบิดบ่ก็ว่า ไปแล้วอันนี้อ่ะ
พวกเพิ่นน่ะ กินแต่ข้าวเที่ยงบ่ได้กินข้าวเช้า
อืม ไม่เอาเรื่อง
กินข้าวเที่ยงข้าวแลง
อืม
เพิ่นก็บอกอยู่นะ คนบ่ได้กินข้าวเช้าได้อเบา กินข้าวยังกินแต่ข้าวเที่ยงกับข้าวแลงนะ
อืม
เวลาเขาเข้างาน เพิ่นลงมาเพิ่นเรียกมาพอแล้ว มาฮอดปรับมาปรับเลยเดี๋ยวนะ
อืม
เมื่อสิเมื่อก็มาบ่ลิ้นในปักดึก
ไม่ใช่เมื่อแล้ว
ว้าย นั่งกิน
เอาตอนแรกเราก็มาใหม่
เอ้ยกินเหล้าอยู่นี่ เอา2 โมง2 โมง ยามเช้าพอกับเต้าข้าวคือเหล้าซอย เวลาเจาะเรามากอะเมื่อ ด่วน
อยู่นะ กล่องมันคือจากมืดๆว่ะปะลุง เป็นอะไรวะ
ยังยามมื้อเช้า
น้ำเศร้าว่ะ
ยามมื้อเช้า พอหากินปลากระป๋องเหรอ พอเขากินปลากระป๋อง
ไปถ่ายจังว่าบัดนี้ น้ำมันลงงานเดี๋ยวบ่ลงเลย เดี๋ยวคนแหละรอบบ่ายๆไปสิได้ลงคลิปนี้ก็
อืม เออไปลงเหรอ
อิ่มแล้วบ่ เบิดเท่านี้ว่าพอไก่เจ้าน่ะ เบิดเท่านี้บ่ไก่เจ้าน่ะ คือละหน่อยแท้ เลี้ยงไก่ตีบัดนี้
เมื่อแล้วลูกไก่ก่อน
เหลือเท่านี้
เออบ่ขาย
พอน้ำมันมันขายว่าซั่น
เอายังรักอยู่เด้อ
ขายเบิด เออ
ปล่อยมันก็ไป
ปล่อยมันก็ไป
มันก็สิไปแล้วปล่อย
โอ้ยมาน้องบิ น้อยน้อยบ่ลุงเอ้ย จักปีเลยนี่
แม่ลูกลูกใช้นมน่ะ
อันนี้ได้ เบิ่งนึกว่าหันได้น้อยก็หัน
แม่มันโซ่คนเรามา
มาตัวอยู่ไทยนั่นอ้วนอ้วนบ่ลงไปสองตัวนะ อ้วนนี่เราใช้ตัวหนึ่งเด้ มันจ่อย
โซ่
ตัวหนึ่งอ้วนนะกว่า
เออเขาให้ลูกคนน้องอ่ะ พวกเกี่ยวอ่ะ
พอเกี่ยวแล้ว
ไปลองดู
เออ
ยิงตามวงการน่ะรีวิวให้เขาลูกลูก
มาสุดก่อนนะก็รีวิวแต่ว่าลบคลิปทิ้ง ทางนี้เขาจะเอาซุกเบิดแต่ได้ไปลงให้เขาไง พอน้องว่าใกล้สิแล้วแล้วแหละ ก็บ่ถือว่าใกล้แล้วปะยังครึ่งหนึ่งบ่ลงเลย โอ้ แฟนน้องเวิร์กตัดเอา อันนี้เขาหน้าหวานป่าเพิ่นเฮ็ดหน้าหวานลงเลย มันพอเกี่ยวแล้วนี่ป้าลุงเอ้ย พอเกี่ยวไปแล้ว โอ้ แต่มีไฮ่กกตาลน่ะลงป้าลุง ไฮ่กกตาลน่ะลง มันพอเกี่ยวไปแล้ว เออ ทางพุ้นปั่นแหละ ไอ้หลอด ปั่นแล้วป้าลุงเอ้ย ตัดเอาไปนาหว่านว่าซั่น